สวัสดีครับ วันนี้ชัดก็จะมารีวิวเจ้า Toyota Vios นะครับ 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2010.11 นะครับผม คันนี้ก็ชัดเก็บงานมาให้พร้อมใช้งานหมดแล้วนะครับผม ไฟหน้าขัดเคลือบเซรามิกมาให้ใหม่นะครับผม แล้วก็สปอตไลท์นะครับ จัดการใส่มาให้ใหม่หมดแล้วนะครับผม คันนี้ชัดก็ภายนอกมีเก็บสีริ้วรอยรอบคันไปนะครับผม เก็บแค่บางจุดนะครับผม ยางใหม่4เส้นนะครับ คันนี้เป็นตัวดิสเบรก4ล้อนะครับผม นี่นะครับ นี่ยางปี 2023 นะครับ อาจจะเลอะนิดนึงนะครับ เพราะฝนตกนะ ผมล้างมาแล้วก็จริงแต่ฝนตกนะ นี่ยางดอกแน่นมากเลยนะครับ กันสาดเบิกมาให้ใหม่แล้วนะครับผม สเกิร์ตรอบคันใส่มาให้แล้วนะครับ พร้อมทำสีนะครับผม นี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ ช่วงล่างมีการเก็บบูชลูกหมาก บูชปีกนกกันโคลงมาหมดแล้วนะครับผม วันนี้ก็ลมแรงนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันนะครับ เป็นดำ 40% นะครับผม นี่นะครับ สภาพรอบคัน สวยดูดีพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับผมหุ้มมาใหม่นะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม พวงมาลัย3ก้านนะครับ เป็น แอร์แบ็กนะครับผม จอวิทยุไพโอเนียนะครับ ไมล์ 220,000 กิโลนะครับ แอร์เย็นฉ่ำล้างแอร์มาให้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ นี่พับได้หมดทั้งสองข้างนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม นี่ครับคอนโซลข้างนะครับผมกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่นะครับ ภายในข้างหลังนะครับผม สภาพสวยๆเอี่ยมๆเช่นกันนะครับคันนี้ชัดก็ล้างซักเบาะซักพรมมาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับผม แผ่นปูนะครับ มี2ชั้นนะครับผมมี ที่ดักฝุ่นแล้วก็พรมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ผ้าหลังคาสวยสะอาดนะครับ ซักมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ฝาท้ายแล้วก็ห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ ฝาท้ายก็มีถาดรอง ของให้ด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่มีพรมของเดิมอยู่ครบนะครับ นี่นะครับล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับแล้วก็เครื่องมือที่ถอดล้อแม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะคนนั่งนะครับผม ฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับผม น็อตไม่เคยแกะนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่เคยแกะเช่นกันนะครับ รางน้ำของเดิมจากโรงงานนะครับ เดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน คันนี้ก็เครื่องดีนะครับผม สตาร์ทง่ายเสียงนิ่มน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับนี่ น้ำมันเครื่องถ่ายมาแล้วนะครับผมแล้วก็น้ำถ่ายมาใหม่แล้วนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ น็อตเดิมๆโรงงานนะครับไม่เคยแกะนะครับแต่ตรงนี้ก็จะมีลอกตามอายุการใช้งานนะครับผม นี่นะครับฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะเช่นกันนะครับ นี่ครับไม่เคยแกะนะครับผม หัวโช้คเดิมนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวภายในแล้วก็ไปลอง test drive กันนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภายในรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวมา test เรื่องระบบแอร์กัน นี่ใช้งานได้ครบหมดนะครับปรับได้4ระดับนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา test กระจกไฟฟ้ากัน กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับผม ไปลองขับกันนะครับผมเดี๋ยวชัดคาดเข็มขัดก่อน ชิป ช่วงล่างแน่นดีนะครับ วิ่งทางไม่เสมอเนี่ยไม่มีดังนะครับผม นี่นะครับรถขับใช้งานปกติเครื่องเร่งดีนะครับผมเกียร์เปลี่ยนปกตินะครับ นี่ครับ ขับปกติขับมือเดียวได้เลยนะครับพวงมาลัยแน่นดี นี่ คันนี้ก็เก็บงานมาให้พร้อมใช้งานหมดแล้วนะครับก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ กระจกมองข้างปรับได้หมดนะครับผม โอเคครับก็ถ้าใครสนใจนะครับสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ 139,000 บาทเท่านั้นเองขอบคุณมากครับ